สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มากินหมี่กะทิค่ะ หมี่กะทิหมี่กะทิ ของชอบของพี่นีมาแล้ว นี่แหละของชอบสุดๆเลยนี่ แต่ว่าไม่ได้ทอดบักพริกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่ไม่ได้ทอดบักพริก ไม่ได้ใส่ทอดพริกนะคะ สูตรเต็มค่ะ สูตรเต็ม พี่นี่บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มีกะทิสุดแสนที่จะอร่อย อืม อืม
On va mettre peut-être la ventilation là-haut.
อืม
Tourner là.
ยุ่ง มันก็สิดังวืนๆแหละเนาะค่ะเนาะ มันจะดังวืนๆก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ บ่พอน้ำปลาปานใด แต่ว่าก็บ่บ่ขาดหลาย ก็มีถั่วงอกค่ะ อืม นี่อร่อย ผักกุ้ยช่ายปลูกเอง อืม ถือกันคัก มันมีปีกกล้วย อืม
Oui, j'ai vu. Pas loin de chez nous, ça.
เว้ย
Là-bas, au fond.
อือฮึ
Ouais.
ใส่ถั่วงอกหลายๆ ถั่วงอกสดๆบ่ได้กินอีกได้บาทที่นี่ ถ้าบ่กลับมาเมืองไทยบ่ได้กินได้ผัดหมี่กะทิ อยู่ที่โน่นไม่หากินเด้อค่ะ จะกินแต่ของที่มันง่ายที่สุด อืม แซ่บบ่
Mmh. Très bon.
กินกับผักกุ้ยช่าย ผักแป้น แล้วก็มีถั่ว อืม ขนมจีนที่มามัก มักมีกะทิ กินได้คาบเดียวเด้อค่ะบ่เฮ็ดหลาย สิบ่ให้อาหารเหลือ ตอนเย็นอบซี่โครงหมู ถ้ามันเหลือก็ไว้กินตอนพรุ่งนี้เช้า กลับมาเมืองไทยเผื่อจึงจะได้กินของดีๆ จากฝีมือพี่นีเอง ในคลิปไลฟ์สดยาวพี่นีจะเว้าหนึ่งสู่ฟัง ตอนนี้เบาๆเพราะเฮาบ่มีเวลาหลายเนาะ แฟนก็สิไปตัดผมพี่นี่สิไปเฮ็ดสีผม สระผมเรียบร้อย พรุ่งนี้คือรอบินอย่างเดียว ผักแป้นปลูกใหม่ค่ะ จะตัดครั้งแรก กรอบกรอบ เมียฝรั่ง nsp Channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ คลิปละคำ อ่า บาซิลิก ภาษาฝรั่งเศสเนาะ ภาษาไทยว่าโหระพาค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ บ๊ายบาย